นิทานเรื่องยอดหญิงกตัญญู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆริมป่าลึก มีหญิงสาวชื่อมารีอาศัยอยู่กับแม่ชราที่ป่วยมานาน มารีเป็นหญิงกตัญญูขยันขันแข็งแม้ชีวิตจะยากลำบากแต่เธอไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตา ทุกวันมารีออกไปหาฟืนในป่าเพื่อนำไปขายในตลาดหาเงินมาซื้อข้าวปลาอาหารให้แม่ บางวันเธอต้องอดมื้อกินมื้อแต่เธอไม่เคยบ่นเลยแม้แต่คำเดียว วันหนึ่งขณะที่มารีเดินเข้าไปในป่าลึกเพื่อตัดฟืน เธอพบกับชายชรา เนื้อตัวมอมแมมนอนหมดแรงอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ท่านตาท่านเป็นอะไรหรือเจ้าคะ มาลีรีบวิ่งเข้าไปประคอง ข้าหิวข้าไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยมาหลายวันแล้วชายชรากล่าวด้วยเสียงแหบแห้ง แม้ตัวเองจะมีอาหารเพียงแค่ก้อนเดียวแต่มารีก็ตัดสินใจยื่นให้ชายชราโดยไม่ลังเล ท่านตาท่านกินเถิดนะเจ้าคะ ข้ายังพออดทนไหว ชายชรายิ้มรับกินอาหารของมารีจนหมดแล้วจู่ๆก็มีแสงสว่างเจิดจ้าเกิดขึ้น ร่างของชายชราเปลี่ยนไปเขากลายเป็นเทพประจำป่าที่ต้องการทดสอบจิตใจของเธอ มารีเจ้าเป็นหญิงกตัญญูและมีเมตตาข้าจะให้พรเจ้า3 ข้อ เทพเจ้ากล่าว มารีนั่งลงพร้อมกับนึกถึงแม่ของตนแล้วกล่าวว่า ข้อแรกข้าขอให้แม่ของข้าหายป่วย เทพเจ้ายิ้มและโบกมือเพียงครั้งเดียวโรคภัยของแม่ของเธอก็หายไปในทันที ข้อ2ข้าขอให้บ้านของข้ามีข้าวปลาอาหารเพียงพอ เทพเจ้าโบกมืออีกครั้งกระท่อมเก่าๆของมารีกลายเป็นบ้านอบอุ่นที่เต็มไปด้วยอาหาร ข้อสุดท้ายข้าขอให้ข้ามีแรงทำงานเพื่อดูแลแม่ไปนานๆเทพเจ้ายิ้มอย่างพอใจ เจ้าไม่ขอความมั่งคั่งหรือเครื่องประดับล้ำค่าเลยหรือ มารียิ้มตอบ ข้าไม่ต้องการอะไรอีกแล้วเจ้าค่ะ ขอให้ข้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสามารถดูแลแม่ของข้าได้ข้าก็พอใจแล้ว เทพเจ้าป่าพยักหน้า แล้วอวยพรให้มาลีมีชีวิตที่สุขสงบ จากวันนั้นเป็นต้นมามาลีและแม่มีชีวิตที่สุขสบาย เธอทำงานด้วยความขยันขันแข็ง และเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน ความกตัญญูและความเมตตาของเธอทำให้เธอได้รับความสุขที่แท้จริง ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องนี้ ความกตัญญูและความเมตตานำมาซึ่งความสุขและความโชคดี ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ